คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
ร้านกิจร้านกิจ
อยู่หลังเลยดาวเออสวยใครอ่ะ อยู่ร้านกิจนะร้านกิจไปทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ไอ้ตำรวจเขาโคเคนเยอะมากนะระวังด้วย
เอ้ยสุสานสุสานสุสาน เลี้ยวขวาทางสุสาน
ผมรถติดว่ะเกมนะผมเกมนะ
ที่ไหน ทันไหม
ไม่ไม่ทัน
โอเคไม่ทัน
มันรถติดรถติด
โอเคไม่ทันทัน
เหี้ยตำรวจอันตรายไม่ได้อันตราย
เราจะลูปมันต่อไหมเนี่ย
เกมนะเกมนะเกม
ลูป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 ต้องลูปต้องลูปพี่ต้องลูปเลยลูปเลย
ลูปก็มา
แบ่งไงแบ่งไง
โรงพยาบาลทะเลทราย
อ่ะฟังฟังฟังตอนเนี้ยนะเงียบนะเงียบนะตอนเนี้ยคือคนรถไม่แรงไปโรงพยาบาลทะเลทรายคนรถแรงไปตามเคสเพื่อนคนรถไม่แรงตรงตรงที่ตามเพื่อนอยู่ถอน
โทษคิกเกอร์หลบหลบขอหลบโทษโทษโทษ
ถอนออกมาเลยคีเกอร์
ร้านเกมร้านเกมร้านเกม ไปจบไอ้จบแคบอสตรงยาวไปห้า
ด้านหลังใครดูอ่ะ
ชนชนเต็มชนเต็มซุนซุนซุนวนกลับวนกลับซ้ายซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา เข้าซอกเดี๋ยวเรา
เราเราเราไปเราไปเอาเอาตรงมาตรงนะมาตรงนะเอาขวามาเราเราเอาขวาเรา
ต้องดูพวก
ชนอีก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 
อยู่ไหนตอนนี้
อยู่โคเคนป่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่ได้นี่นี่นี่มาเขาเขาไอ้นี่แล้วเขาคิตาไอ้เขา
ขยะไป
เขาเหมืองแล้ว
ไปใหญ่ไปใหญ่
เขาไหนนะพี่จ่อย
ผมอยู่เขาเหมืองอยู่เขาเหมือง เขาโคเคนไม่น่ามีใครแล้ว
เฮ้ยหลังแลนเขามีตัวนึง
ใครไม่ได้ทำอะไรมาลงมาเทซ้ายหน่อยเขากำลังไป
หลอดหลอดผมเหินเบานะหลอด มันไต่ๆลงล่างหลอดลงล่าง
มันไต่ใจเย็นค่อย
ให้หนุนเกมยัง
หนอน
หนุน
แค่อีกแค่สิบนาทีนะแค่สิบนาที
สวย ต่อฮึบปั๊บเฮ้ยยับปั๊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 บ
ช่วยเพื่อนหน่อยพี่ช่วยเพื่อน
อย่าลืมนะขอเป็นนี้นะซีโน่กับไอ้คีเกอร์ไปโรงพยาบาลเลยนะ โรงพยาบาลนอกเมือง
เส้นฟรีเบลโรงพยาบาลเส้นฟรีโรงพยาบาลเส้นฟรีโรงพยาบาลกำลังไปกำลังไปตึกลุง
พี่องศาอุ้มอยู่ไหม
กิ้งมันโลกมันโลกมากมันโลกจัดอันนี้มันโลกจัด
พี่องศามาขับรถผมมาตรงนี้ผมจะไปฉี่
มันไม่ไหวจริง
ที่ไหน
กูตาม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 
ไม่ใช่
ในวอมันกูอยากไปในวอว่ะเฮีย
มอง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 หลังมองวนกลับมองวนกลับมอง วนวนวน
เจอเจอเจอ
เหินใหญ่เหินใหญ่ใหญ่กูตกนะกูตกนะเหินใหญ่เหินใหญ่
ไอเพชรให้คนอื่นดีกว่าน้องเดี๋ยวพี่คุม
ไม่ไม่ต้องขับเยอะจริงเพราะว่า
กูตามกูตามเหินใหญ่เหินใหญ่กูเจอกูเจอ
ตามไปขอ
เพราะว่าเมื่อกี้เขาจอดเขาจอดแอบอยู่ดีนะเขาหัน
ตามตามมันเคสไปนะเว้ย
ไอจอนเนี่ย
ไหนอยู่ไหนอะ
อยู่ไปฟรีเวโรงพยาบาลโรงพยาบาลเก่าฟรีเวโรงพยาบาลเก่า
มันมีมันมีเพื่อนมันช่วยคนนึงนะ
ฟรีเวโรงพยาบาลเก่าฟรีเวโรงพยาบาลเก่า
สิบนาที
โรงพยาบาลพีพีโรงพยาบาล
สิบนาทีเดี๋ยวถ้าโดนถ้าพี่โดนไล่พี่น่าขึ้นเขาโอเค
เขาขวาขึ้นโรงพยาบาลเก่า
โรงพยาบาลเก่าเลย
ลงมาทะเลทรายไปกี่คน
ไปทางแลนเขียว
คนเดียวคนเดียวมันมาแล้ว
ไปแลนเขียวไปทางร้านหรูอยู่ผมอยู่กับตังกล้วยสองคนเนี่ย
เฮ้ยมีแค่นี้เหรอ
คนมีแทนด้วยสามคนในแทนอยู่ข้างหลัง
สามคนแล้ว
มันอยู่ในโรงพยาบาลสองคน
ไอ้
ตีกันอยู่เฮ้ยมีคนตีตำรวจตีตำรวจสวยสวยสวย yes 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 ตีตำรวจ yes
เซตแรกกูจะรู้ไหมเนี่ย
เคสเก่าเคสเก่า
หกป่ะ
ยี่สิบหก
พี่พี่ตังกวย
เคสเก่าเหลือเก้านาทีเคสเก่าเหลือเก้านาที
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
yes yes มีคนตีตำรวจหน้าโรงพยาบาล yes yes
อยู่พี่คนเลยเนี่ยโรงพยาบาลทะเลทราย
ขอกล่องซ่อมหน่อยนะ
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเติมเดี๋ยวผมไปเติมครับพี่ตังกวย
เฮ้ยใครว่างอ่ะพี่มาเติมหน่อย
เออผมไปเติม
รถไม่แรง
พี่ไปเติมพี่เราไปเติม
เจอเพื่อนมันที่ที่สองคนนะ
ใครเห็นตำรวจใครเห็นวอลแจ้งหน่อยนะในในแจ้งหน่อยแจ้งหน่อย
พี่อยู่ที่เดิมที่เราเจอกัน
พออยู่ทะเลทราย
แล้วผมอยู่เขาองุ่นเราแป๊บ
ฮัลโหลตอนเนี้ยมึงหยุดโนโนโนวอนะแล้วกูขอเป็นอย่างนี้นะคือคนที่แบบมึงรู้ตัวว่าเขาไม่รู้เรื่องและรู้ตัวว่าแบบมันเยอะเกินไปแล้วในการตามเคสเพื่อนมึงมาลงมาทะเลทรายพอเข้ามาสองคนแล้ว
รีวายพี่อยู่ข้างบ้านโทนี่รีวาย
คนที่รู้ตัวว่าคุยไม่รู้เรื่อง
ฟังกูมามาให้หมดเลยนะไม่ต้องไล่เพื่อนแล้วนะไม่ไหวหรอกมันมันมัน
ข้างบ้านโทนี่รีวาย
โอเคโอเคถ้าถ้างั้นถอนออกมาให้หมดเลยนะไม่ว่าจะรถเฟอร์รารี่อะไรมาลงมาทะเลทรายให้หมดตอนนี้กรุ๊ปใหญ่
กรุ๊ปใหญ่มันมีประมาณห้าหก
ทิ้งเลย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 เคสเพื่อนทิ้ง
มองแค่ไม่มอง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ไหวรับไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอ
ทิ้งทิ้ง
ไปเล่นแถวน้ำเก้าป่ะน่ะ
เราอยู่ในเมืองป่ะ
พี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่ประมาณน้ำหก
หนอนตัดให้หน่อยดิ
ไม่ต้องแล้วไปไปรวมโรงพยาบาลทะเลทรายดิไม่ต้องเรียกเพื่อนได้ปะ
ยื้อไปใครโดนนะยื้อไป
ยื้ออยู่ยื้ออยู่
มันเนี่ย
ฮัลโหลไม่ตอนเนี้ยพี่พี่
ตอนนี้เราเสียไปเรื่อยๆ
เลิกคอเลิกคอเรื่องคนอื่นเลือกเพื่อนฟังฟังแค่เรื่องเนี่ยมาลงมาทะเลทรายแค่นี้พอ
เชี่ยอย่าคว่ำเนาะเชี่ยคว่ำเฮ้ยอย่าดับรถดับ
ใต้ไหนเทต้าไปไหน
ถือว่าผมพูดแล้วนะ
พี่จอยโดนตำรวจ
โดนโดนโดนพี่โดนพี่โดนพี่โดนกำลังขึ้นเขาโอเค
พี่มันหลบในโรงพยาบาลเหรอมันไปไหนแล้ววะ
เพื่อนคนหนึ่งแต่เพื่อนที่โรงพยาบาลจะหลุดหมดอะเลือกเลือกเอานะมันไม่ไม่ได้ยากเลย
ไม่ถึง ในเมืองอ่ะมึงช่วยตัดกูหน่อย
ไอ้ก็ขับ
แต่เอออยู่แล้วพี่ถ้าเกิดไปมันก็
มันก็ไป
มันก็เสี่ยงเหมือนเดิมอ่ะ
ดียื้อดี
เดี๋ยวเรา
คือคือแค่พี่คนเดียวอ่ะเสร็จแล้วก็เคสมันอีกเยอะอ่ะ
มันเชนไปเรื่อยอ่ะ
มันไม่มีปืน
มาเติมแล้วมาเติมแล้ว
เดี๋ยว คุมเองเดี๋ยวเคลียร์ให้
มาเติมแล้วมาเติมแล้ว
เนี่ยมาเส้นอาเทน่านะยัดอุ้มอยู่
พี่ต้องยื้อพี่เจต้า
ขอซ่อมนะขอซ่อม
มันมันจะเอือละอีกไม่กี่นาทีถ้าเกิดใครว่างอ่ะหรือใครใครใครว่างตัดให้พี่เจต้าก็ได้ขอแค่คนเดียว
กูอยู่บนรถมันกูอยู่บนรถมัน
เล่นอยู่แถวไหน
อยู่ไหนนะเทต้า
อยู่บนรถมันเลยบนเบนซ์บนเบนซ์เบนซ์เบนซ์สี่
ระวังมันโดนยิงตกรถนะ
คืออะไรอันนี้คือมันอุ้มเพื่อนเราอยู่เหรอ
มันอุ้มเพื่อนเรา
กี่โมงอะโรงพยาบาลอ่ะ
มันประกาศไล่เลยวะไอ้เหี้ย
ถามดิถามดิใครมาตั้งแต่แรกอ่ะถาม
เราไม่พังเรามันยังไม่พังเรามันยังไม่พัง
กลัวอย่าอย่า
เห็นแล้วเทต้า
อยู่เบนซ์สี่อยู่เบนซ์สี่อยู่เบนซ์สี่เห็นปะ
เก็บอาวุธด้วย
หนึ่ง
สี่คนนะตรงเนี้ย
กำลังไป
อยู่ตรงนั้นเองอยู่
เขาสี่คนแล้วหลอดจะไปทำไมอ่ะคนเดียว
ไม่ไม่ไปช่วยตัดเฉย
เอเซต้ามันไม่รอดแล้วมันอยู่บนรถมันอยู่บนรถเขาแล้ว
เก็บรถกันตายแล้ว
ไปเก็บรถพังแล้วล้มพังแล้วล้มพังแล้วล้มพังแล้ว
นั่นแหละไม่ไม่ไม่ปล่อยเลย
ช่วยเพื่อนโรงพยาบาลทะเลทราย
ไอ้กูโดนกูเดือดอยู่เขาโอเคนะ
มันจะมารับนะมันจะมารับนะจีทีมันจะมารับนะระวังนะดูด้วยนะ
อันนั้นคือ จี ที มันนะเว้ยมึงโฟกัสนะอย่าเหม่อนะห้ามเหม่อนะเว้ย
แล้วตรงไปเมื่อกี้คุยกับคุยกับหมอบอกเอาไว้
หมอเขาบอกจะประกาศให้
เดี๋ยวอะไรวะ
เลยนะเว้ยถ้ามันมาจอดอ่ะไอ จี ที อ่ะมันแข่งนะปั๊ม
เฮ้ยเฮ้ยปั่นหลังเลยเหรอคุณหมออย่าอย่าความอย่าความอย่าความ
ต้นแรงๆอ่ะไปรอชาร์จมันเลย
เฮ้ยเฮีย
ความอยู่นะ
สวยละความอยู่ความอยู่นะ
แก้นพี่แก้นตรงเรามีตำรวจนะพี่แก้น
กูออกละไปนู่นละเจอกันนะ
แต่ผมไม่โดนผมไม่โดนผมเห็นมันเฉย
เมมหน่อยนะเมมหน่อยนะสี่นาทีห้านาที
เขาบอกว่าไม่เจอทิปเปิลเอ็กในโรงพยาบาล
นี่มันอยู่มันมันอยู่ในนี่เต็มเลยตึกตรงก่อนถึงแลนและน้ำตาลอ่ะเยอะมากมันได้ตัวหลุดเพื่อนเราเหรอ
ใช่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 โดนโดน
พี่ผมโดนฮอไล่ปั๊มมาทีนั่นนะพี่
ออกไปได้ปะ
มีคนดูอยู่ปะเนี่ย
ไปดูดิลงลงไปดูคนหนึ่งดิลงไปดูในโรงพยาบาลคน
กำลังวิ่งเข้ามาเช็คแป๊บนึงนี่
ไอเตียงเตียงมันซ้อนกันนะพี่พี่ต้องดูตรงเตียงด้วยนะดูเตียง
อยู่อยู่มันอยู่ในโรงพยาบาลอยู่มัน
หมอบอกไม่อยู่
เออแล้วหมอมัน
จอดแล้วจอดแล้ว
หมอมันมึนนะเว้ย
ประมาณสิบคนนะ
ขึ้นรถให้หมดขึ้นรถให้หมดขึ้นรถให้หมด
ที่ตีเซต้า
นั่นแหละเดี๋ยวมันจะมาตันเราถึงสิบไหมไอโรงพยาบาลทะเลทรายอ่ะ
ถึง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 
เดี๋ยวอีกห้าทีเราไปตันมันก็ได้นะพี่
แปดคนไม่แล้วจังหวะแบบขับมาได้นะเหลือสองสามนาทีอ่ะสองสามนาทีขับมาได้นะ
ไอ้กูโดดกูโดดกูโดด
อีกห้านาทีเออนะเคสเก่าอีกห้านาทีเออ
ไอพี่โดนเฟอร์มันไล่นะ
เติมน้ำมันนะคุณเติมน้ำมันนะ
เฮ้ยอย่าอย่าติดอย่าติด
ตำรวจนะพี่จอยบอกมีตำรวจเยอะ
โคเคนโคเคนพี่โดนอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ลากให้เล่นไปเลย
นิดเดียวพี่พี่ต่อยอีกนิดเดียวพี่ทำได้
พี่มันอยู่ข้างหลังโรงพยาบาลมึงดูดีๆนะ
อย่าเล่น
โดนเฟอร์ไล่อยู่คันนึง
อย่าความพอ
เล่นได้
อย่าอย่าอย่า
มันน่าจะแยกไล่เคส
มาแล้วมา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 
ไอ้รถไม่รักดี
กาดแล้ว
ไอ้รถไม่รักดี
นะเว้ย
ไหวไหวไหว
ดีนะเบอร์ดีนะ
เอ๊ะอย่าอย่าปั่นรวดรวด
ออกเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
เหี้ย
ใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคน
ไหนนะพี่หม่องตัวไหนนะเดี๋ยวผมเออแล้วผม
โรงพยาบาลทะเลทรายมาเลยมาเลย
โอเค
จ่อยตุ๊กแกผีจ่อยตุ๊กแกผี
เพื่อนติดคุกคนหนึ่งอ่ะเพื่อนเรารอดไป
วิสนจ่อยตุ๊กแกผี
เด็กคุกคนแล้วปล่อยเลยพี่ตอนนี้เราโฟกัสตรงนี้ก่อนใครจะ
มามาติดคุกคนหนึ่งนะ
มาตัวคือคนหนึ่ง
เลี้ยวได้ซัดนะพี่เลี้ยวเลี้ยวถ้าฟังอยู่
ชิบหายแล้ว โอ้
เดี๋ยว
สองคันนะอยู่ตรงพี่อ่ะ
ขอยาโอ้โหยาวยาโอ้ยรถกากเฮ้ยสวยคุณตำรวจ
มันอยู่
ถือว่าทำดี
ถ้าเอาไอ้ตรงตรงตรงโรงพยาบาลอ่ะเอาโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปหน้าคุก
เฮ้ยรถดับ
มัน
เหรอ
อย่าดับอย่าดับอย่าอย่าลงจากเขาดิ
จอยไหมนั่งอยู่ไหม
อยู่พี่ยังอยู่ยังอยู่ผมเจอฮอหนึ่งคัน
ยังอยู่
ไอฮอหนึ่งลำแล้วก็ตำรวจหนึ่งคัน
อยู่
สวยสวยพี่สวย
อีกอีกสามนาทีเว้ยอดทนอดทนอดทน
อดทนอยู่
พี่ไหว
ต้องมาโดนเขาแล้วนะใครที่อยู่คนในเมือง
โดนเขาอยู่โดนเขาอยู่
โดนเขาโดนเขาเลย
นานกันไป
มาดิ
ได้แล้วนะ
จบไอ้เหี้ยจ่อยตุ๊กแกผี
กี่โมงวะไอ้โรงพยาบาลทะเลทรายเนี่ย
เขาไม่บอกเวลา
อย่าความอย่าความ
ยี่สิบยี่สิบ
เฮ้ย
แกผีจ่อย
มันมันอยู่กี่นาทีโรงพยาบาลอ่ะ
อยู่มานานแล้วเนี่ย
ยี่สิบได้
พี่
อยู่ได้กี่นาที
พี่พี่ออก
แกผี
ห้านาที
อย่าความขอ
ห้านาทีแล้วเดี๋ยวขอถามก่อน
ก็มันเหลี่ยมนอนเตียงเนี่ยหมอไม่ไล่มันไม่แบ็คลิส
เลยเฮ้ยเยอะมากเขาโอเคอย่ามานะน้องพี่โดน
แต่ยื้อหน่อยครับพี่จอ
มันเหลี่ยมไม่ลงจากเตียง
เลย
มันยืนอยู่บนเตียง
ไป
อยู่ในคุก
ขอถามหน่อยกรุ๊ปใหญ่อยู่ไหน
แกผีจอยตุ๊กแกผีนึบนึบไปลูกนึบไป อยากอยากอยาก
ทั้งสองคันขับตามพี่เดี๋ยวพี่ลากไปหา
สะบัดสะบัด จอยตุ๊กแกผี
เอาตัวหลุดขับกลับแล้วพี่เขารู้ละแต่เขาขับกลับ
ไม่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 ต้องพูดขับมาเลยขับมาเลยไม่ต้องพูดเลยแล้ว
ไป
เฮ้ยแล้วที่เหลือมันแค่เอ๋อเลยใช่ปะขับมาเลยปะ
แกผีนึบ
ชิวๆอ่ะ
ขับอยู่ขับอยู่ขับอยู่สองนาทีเองสองนาทีเองสองนาที
ตุ๊กแกพี่ยาว
แต่ว่าผมเอ๋ยสิบเจ็ดเหมือนลุงเลย
มาเลยมาเลยมาเลย
โง่
มาทะเลทรายเลยมาทะเลทรายเลย
พี่มีใครมาขัดตำรวจให้ผมหน่อย
ไปละ
ได้ไหมพี่
ตรงไหนน้องตรงไหน
เฮ้ยอย่าความ
ข้องหมูพี่ข้องหมูข้องหมู
พี่อยู่
ขับไปโรงพยาบาลทะเลทรายเลยน้องขับไปโรงพยาบาลทะเลทราย
นะ
ขับกำลังเปิดขับไปที่แตกอย่างหนึ่งนะ
เสียหลักโง่มาก
เอางี้โดดเขาเยอะที่สุด
มันโง่มาก
บ้านโดนเขาเลยป่ะ
สองนาที
เอาหน่อยพี่สองนาที
เว้ยยี่สองนาทีเว้ยโดดเขาหน่อย
อยู่ตรงไหนของทะเลทรายรถพี่
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลทะเลทราย
โอเคโอเค
ว่าจ่อยตุ๊กแกผี
ของข้างหลังมั้ง
คือยังไงเนี่ยหมอก็ไม่ไล่
ไม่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 เป็นไรพี่อย่าอย่าอย่ามีปัญหากับหน่วยงานพี่อย่ามีปัญหากับหน่วยงานปล่อยปล่อยปล่อยไม่
อย่าลวดลวดอย่าอย่าลากกันจ่อยตุ๊กแกผีขอร้อง
เฟอร์เฟอร์เฟอร์กับไอเบียมอะ
ไป
เบียมดำอะมามาโฟกัสพี่เกียวด้วย
เกียวเป็นไงบ้างยึดถึงไหนแล้ว
ตรงเขาชนะอยู่เลยอะมาช่วยแถวๆนี้ได้ปะ
อยู่ในเครื่องร่อน
โดนมันไล่หรือว่าอะไร
ไล่สองคัน
ที่ไหน
ซุนเหรอ
ถูกตลอดเลย
จุดปั๊มให้รถรถรถเจ็บ
ตรงไหนนะพี่ตรงไหน
อย่าอย่า
เก็บองุ่นของดาวอะเก็บองุ่นดาว
ผมผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
ตรงปั๊มแถวแถวปั๊มอะเล่นตรงเขาอยู่เขาซ้าย
ไอ้โหลหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
เกียวพูดก็อย่าเพิ่งขับไปดิเพราะว่าถ้ามันมาไอ้กลุ่มใหญ่มาโรงพยาบาล
ใช่
ไม่
โรงพยาบาลก็จะโดน
ไปละ
โอ้ผมผมคอไปแล้วนะว่าอย่าอย่าอย่ามั่วนะตอนนี้คือเอาแค่โรงพยาบาลนะ
รถไม่ความเก่ากูไม่อยู่
อย่ามั่วอย่ามั่ว
เอ๊ะตะบูไปกัน
ลาก่อยไซโยนาระ
เฮ้ยเอาอะไรอะ
โชคดีนะ
อย่า
ไอ้เกียวรถกี่เปอร์เซ็นต์เกียว
อย่าอย่าอย่าพลิกพลิก
สี่สี่สิบ
เป็นเคสที่ไม่เลย
แกผี
น่าจะประมาณ
เฮ้ยอ้าว
ยี่สิบวิไม่เกิน
ไหนแล้วตอนเนี้ย
ตรงเขาตรงเขาเรียกว่าอะไรวะตรงเขื่อนเขาเขื่อนเขาเขื่อน
พี่ยื้อไปยื้อไปยื้อไป
กลับมาได้กูไวไง
บอกว่าถ้าใครจะ
กลับมาได้กูก็ตุ๊กแก
ไม่คือ
ผีไง
เกียวอุ้มอยู่ใช่ไหม
ผมพี่เกียวเตอร์อยู่แล้วนี่
สองศพเลย
แม่
ของกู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 
สวยสวยสวยพี่แกนมาช่วยผมได้ไหมพี่แกน
หนึ่งเออแล้วหนึ่งเออสอง
ขับมาเลยขับมาเลย
เกียวเอ๋อแล้วใช่ไหม
แล้วเออแล้วเออแล้วครับเออแล้วครับ
กูอุ้มเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะแล้วกูด่าไปเยอะเลยอ่ะโอ้ชอบอ่ะเรื่องนี้ด่าเยอะ
จ่อยตุ๊กแกผีไปเว้ย
ไปช่วยเพชรไปช่วยเพชรเพชรเป็นไงเพชร
ผมโดนอยู่แต่อย่างนึงที่ตำรวจสามพัน
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนน้องอยู่ตรงไหนพูดเลย
ตรงไอ้เนี่ยไอ้ตรงที่เราเซตกันไอ้ที่จะไปตรงตรงปั๊มไหมพี่ตรงปั๊มอ่ะตรงปั๊มแล้วเป็นเฮดเก่าอ่ะ
ฝันว่ามึงอยู่บนเครื่องร่อนนะดิฮะไอเด็กเหี้ย
ผมไม่ไปไหนเลยประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
สวย
สวยเยอะมากเยอะมาก
ใครใครไม่ดูไปโรงพยาบาลทะเล
ไอ้หมองกูมาละ
มันมันจะออกแล้วมันจะออก
ฝันว่ามึงอยู่บนเครื่องร่อนกับตุ๊กแกผีอะดิ
ตัวเป็นอันนี้นะ
ไปเว้ย
เฮ้ยจีทีจีทีมันผมผมผม
ชนไปเลยเอาเชือกไปเลยชนไปเลยชนไปเลย
ชน
ว่าไง
มีเคสไหนจะให้อุ้มอีกไหม
เออยังเออยัง
เออแล้วให้ไปไหน
เดี๋ยวเออแล้ว
ชนเลยชนอัดเลย
โรงพยาบาลทะเลทรายก่อน
ไม่ไอ้ก้าวหน้ามึงเอาเกียรติมาให้กูเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไร
ของกูไม่เออเอ้ยกับกูไม่เออเลยเกียรติเนี่ย
หนึ่งนาที
จีทีมันจะพังแล้วจีทีมันจะพังแล้วจีทีมันจะพังแล้ว
อย่าบัฟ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 นะโรงพยาบาลพี่
อาจจะเป็นเคสใหม่
รอรอรอพอ
เคสใหม่เนี่ย
อยู่กังหันเพชร
ขึ้นรถได้ปะเฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าได้ปะโอ้รีบไหนเนี่ย
แต่เย็นออกมา
มันจะแบกลีดมันจะแบกลีด
มันไม่ได้อยู่ในเขตไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย
ฆ่าฆ่าฆ่าจะฆ่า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 ลงเลยลงเลยลงเลย
มีดได้นะมีดมีดไวกว่านะมีดไว
เพชรของเพชรปะ
ไปละ
อยู่ไหนเพชรอยู่ไหน
อันนี้เลยพี่ตรงทางไปเนี่ย
ตำรวจเฮ้ยตำรวจไม่ไปไล่เคสอื่นเหรอลวด
คนละฝั่ง
เอาแม่งเลยเอามา
เหี้ยเล่น
คนละฝั่ง
ทั้งวันจะจ่อยแกผีปะ
ตอนเนี้ยชิวๆอ่ะ
พี่พี่
ตอนนี้ชิว
มาแล้วหลังคุกได้ไหมเพชรวนไปแถวหลังคุกได้ไหม
ได้ได้ได้พี่ได้ได้กำลังไปพี่กำลังไป
ๆกองทัพมันมีแค่กองร้อยอ่ะตอนเนี้ย
มึงจะเอาหัวลวดได้ดิอยู่ได้เป็นวันน่ะจ่อยแกผีอะมาดิ
บีเอ็มบีเอ็มนะถนนอุ้มนะอยู่
มาเติมมามาเติมมาเติมเล่นดีๆนะเล่นดี
ชุบเพื่อนหน้าโรงพยาบาลคนหนึ่ง
เฮ้ยช่วยเพื่อนหน้าโรงพยาบาลเลยเฮ้ยช่วยเพื่อนหน้าโรงพยาบาลเลย
พี่แกนผมใกล้ถึงแล้วพี่แกน
มาแล้วมาถึงแล้ว
ไปชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
ช่วยเพื่อนหน้าโรงพยาบาลเลย
ตรงยาวเลยนะ
ไอ้ส้มตำมีศพปะ
ไป
มีพี่ไม่มีผมขี่จีทีมันผมขี่จีทีมัน
ต่อหน้าหมอต่อหน้า
เฮ้ยเหี้ยชิบหายแล้วอื้อ
หนึ่งรถ
หนึ่งไปลูก
มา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 
เพื่อนจีทีมันหลังคุก
ไม่คือกูโดนไล่อยู่
พี่แกนขับผ่านมาแล้วพี่
ก็ความเพชรวนกลับมาอีกรอบนึง
ไม่คือพี่กำลังหาทางไปอยู่ใจเย็นน้องไอ้เหี้ย
อันนั้นทำอะไรอ่ะไอไอไอหลังคุกคืออะไรอ่ะ
เคลียร์นรบาลเคลียร์นรบาลเคลียร์เปิดรถเปิดรถดิเปิดรถดิ
มันจะเอาไว้ได้เลยลวดจะเอาไว้ได้เลย
ตามไปแล้ว
ตัวเป็น เอ็ม พี ซี เพื่อน
เคลียร์บ้านหน้าโรงพยาบาล
เคลียร์
พี่เคลียร์
เพชรตามให้หมดแล้วน้อง
โอเคพี่
คันเดียวเลยทางคันเดียวเดี๋ยวเอาให้
เพชรวนมาเพชรมาใหม่เพชรเพชรวนมาใหม่เพชร
ได้ได้
มันก็มาแคบเบสเพชรอุ้มเอ๋อใช่ไหมเพชรแคบเบสเนี่ย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ที่ลุงเอ๋อ
โหลเนี่ยใครขับเรือใครขับเรือเอาศพไปหน่อยดิ
ไอเพชรเพชรแล้วกลับมาอีกนะแล้วกลับมาอีก
เนี่ยตรงไหนเนี่ย
ไอ้แหลม
ลวดจะเอาให้ได้เลยเฮ้ยเขาอุ้มกันให้คืบคืบ
เออนั่นแหละน้องเดี๋ยวตัดให้เรื่อยๆอยู่ตรงนั้นไว้อยู่ตรงนั้นไปกันมันไม่ถึงตรงนั้นไปเออสวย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 มันไม่ขึ้นอยู่ตรงนั้นไปอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆไม่ต้องลงซ่อมนะ
เฮ้ยเขาอุ้มกันให้คืบคืบ
ว่าไงว่าไง
อะไรเนี่ยเฮ้ย
พี่ลองก่อน
จีทีมันหลุดใช่ปะ
จีทีหลุดผมขี่ผม
ไม่แล้ววะเขาไม่เอาแล้ววะเขาเอาอยู่
ตรงไหนละแกน
ไม่เอาแล้ว
คุกเหมือนเดิมเลยเพื่อนเพชรว่ากลับมาเหมือนเดิม
เอาเลยเอาไหม
ใช่
ปิดบ่อเอาไหม
กำลังบนกำลังบน
เคลียร์แล้วใช่ไหมเคลียร์แล้วใช่ไหม
ไม่เอาก็ได้โอเคโอเคโอเค
น้อง
เอาไหม
คนละโคตรเลยน้องเออเขาเลยเขาซ้ายก็ได้
เอาไหม
เขาซ้ายก็ได้เพชร
มาเลยมาเลยมาเลย
ห่อแล้วห่อแล้วห่อแล้ว
โธ่ไม่ใจเลยว่าได้เป็นวันน่ะเมื่อกู
เพชรเพชร
บอกกูมาแล้วนะโรงพยาบาลอยู่ไหน
เมื่อกูเอาได้เป็นวันน่ะเฮียรู้จักกิ๊กกากแค่มันรู้ปะ
เซตเซตของแล้วก็รวม
เอ้ยอย่า
พี่ต้องต้องต้องเถียนนะต้องเถียนนะ
เจไปเซ็ต
ชนชนให้ชนให้
เองคนที่แปด
ในเมืองในเมืองในเมืองเยอะป่ะในเมืองเยอะป่ะเพื่อน
บอกกูปลดล็อกไม่ได้ว่ะมึงต้องเอากุญแจกับกูอ่ะแล้วมึงก็
ไปเหินเรื่อยๆเรื่อยๆกระโดดเรื่อยๆไปกระโดดตรงไปเลยตรงยาวไปเลย
ไม่เป็นไรเรา
กระโดดแล้วตรงไปเลย
ตอยเพชรคือแถวไหนอ่ะ
จะมันหนึบจริงเฟอร์คือใหญ่ฟาร์มอย่างเดียวๆใหญ่ฟาร์มอย่างเดียว
ตรงไปเลยโดดเหินไปเรื่อย เจอแล้วเจอแล้ว
รถเก็บเสร็จแล้ว
รถแม่งหนึบสัตว์ต้องต้องไม่ฟาร์ม
ไม่ไม่ไม่ตรงไปเลยตรงไปเลยไหล
ไปเรื่อยๆ
ไหลไปเลยไหลไปเลยไหลไหลเหินไหล
โดดเข่าเกือบยี่สิบนาทีเหี้ยตำรวจแม่งเอา
ระวังเข้าวงระวังเข้าวง
ไม่เล่นด้วยก็ได้ตำรวจบอก
ขวาไปเออไหลขวาสวยน้องสวย
เหี้ยเจอกิ้งก่า
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ไหลขวาไว้ไม่ตอนนี้อยู่อยู่เก็บเหล็ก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 ประเทศนี้
ตอนนี้มี
ยาว
มีใครเคสเก่าบ้างอ่ะ
สวยเพชรไอเพชรนี่แหละเคสเก่าไอเพชรโดดยาวนะโดดยาวนะ
ของผมมาเคสใหม่
ตรงมาแล้ว
เออหมดแล้ว
ไม่
ถึงมาใหม่แม่งเลย
เคสใหม่ล่าสุด
อันนี้คืออันนี้คือเคสอ่าเซตเซตไอทำข้าวไอตรงที่
มาหากูที่เผาข้ามมัน
ก็ไม่นานมากปะ
มาได้อยู่
ไม่เกินสิบนาทีปะไม่เกินสิบนาที
แล้วเนี่ยแต่ว่าต้องเทรดรถว่ะแป๊บนึงเดี๋ยวกูขอซ่อมรถก่อน
ต้องเถียนนะพี่ต้องเถียนนะ
หนึ่งไอ้รอรอรอโค้ให้น้องก่อนนะ
ได้พยายามอยู่พยายาม
นึงเนี่ยเดี๋ยวซ่อมรถแป๊บเดี๋ยวซ่อมรถแป๊บเดียว
พูดได้ป่ะเรื่อยๆได้ป่ะตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยตีสองเว้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายค่าแบงค์เองนะยังไม่ได้จ่ายกันใช่ปะ
โดน
มองมองมองเมื่อกี้กูใจกูหน่อย
ได้ไง ข้างนอก
เมื่อกี้ไปกู
มีใครเข้าไปตีในโรงพยาบาล
เรื่องด่า
ไอ้กูเหลือสี่นาทีขอ
มีไม่มีในโรงพยาบาลไม่ไม่ได้เข้าไปเขียนในเข้าโรงพยาบาล
แบบบน
นนเองนนเอง
เพชรตอนนี้อยู่ไหนเพชรพูดต่อ
อยู่ตรงอยู่อยู่ตรงที่เดิมเลยพี่ที่เดิมเลย
ไอ้โดนห้าเจ็ดเก้า
ผมเนี่ยผมเฟอร์ที่เขาไปไหนพี่
ไม่ไม่เฟอร์นั้นเฟอร์หลอดเพชรเถิดขึ้นมาบนเขาซ้ายได้ป่ะมาฝั่งซ้ายได้ป่ะแถวแถวแถวริมน้ำเออตรงนั้นอ่ะ
ได้ตอนไหน
ไม่แล้วแล้วมึงแล้วมึงเห็นข้างหลังบ้านเนี่ยแล้วมึงลงเลยนะตรงเนี้ย
ไหน
เนี่ยมึงลงแล้วมันขึ้นเลยมึงลงแล้วมันขึ้นเลยลงไอ้รอดรอดรอดเคลียร์ตำรวจหน่อยรอดรอดรอด
ตอนนี้คุกใหญ่ไม่มีอะไรทำใช่ปะไปหน้าคุกใหญ่เลยปะ
เทรดให้เทรดให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น
โรงพยาบาล
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ไม่มีแล้วพี่หน้าโรงพยาบาลหรือว่าจะ
พี่ไม่ทันแล้วชุบเราออกเลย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 กูปลดแบ็คลิสแล้วนะไม่ต้องปลดนะ
ไอ้เหี้ยตำรวจอีก
ฮัลโหลพี่อันนี้อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเซ็ตหน้าโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมพี่เลียวไม่ต้อง
เลยเซ็ตของเลยเราเซ็ตของเลย
มันไม่มีแล้วเนี่ยมึงก็ไปช่วยเพื่อนดิ
ฟังนะใครห่ออยู่มั่งตอนเนี้ยปอบอหน่อย
ไอ้หนน
โอเค
ห้าเจ็ดเก้าศูนย์สาม
ตอนนี้นะตอนนี้มึงเซ็ตของเสร็จมาหน้าคุก ลมหน้าคุก
มึงเซ็ตของไหนกันอะเรเบลบนเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวไอ้เมื่อกี้ไอ้เพชรเกมใช่ไหม
ใช่ใช่เพชร
เกมเกม
เพชรเกมที่ไหน
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
บานบนเลยบน
โรงพยาบาลเลยพี่ข้างโรงพยาบาล
เดี๋ยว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 นะ
มันจะถูกส่งมาไหน
บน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 เมื่อกี้เกม
มันมีมันมีข้างบนอีกเหรอ
ไม่หมายถึงว่าเกม
ทะเลทรายทะเลทราย
ฮัลโหลพี่พี่
เอ้ยทางนั้นมาดักทะเลทราย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีอีกอย่างหนึ่งจานซัมเมอร์โดนมันอุ้มออกไปนะตอน
เออเนี่ยเนี่ยขอขอขอพูดหน่อยพี่คือมันพี่พี่เรียกตอนพี่พี่ไม่ได้เอาโดนเอาเข้าโรงพยาบาลเอ้ยเข้าคุกเหรอพี่มันมีคนโดนเข้าคุกไปหนึ่งคนนะที่เป็นเอกอะ
อ๋อกูเข้าคุกแต่กูออกไปแล้ว
ชิบหายแล้วมันออกมายังวะ
จานซัมเมอร์โดน
คือตอนเนี้ยไปไปเอาไปเอาพี่ซัมก่อนเพราะว่าผมอ่ะใกล้จะเอ๋อแล้วอีกแป๊บเดียว
ไอ้มือต้องมาดักไอ้โรงพยาบาลก่อนตอนเนี้ย
ประมาณสิบนาที
ไอ้เส้นเล้าหมูนี่ของใครอ่ะเคสเล้าหมูเนี่ย
ผมผมผม
โอเคเดี๋ยวจัดการ
แบ่งแบ่งไปแบ่งไปตอนเนี้ยแบ่งแบ่งแบ่งรถแบ่งรถหมื่นห้าไปไล่เคสเพื่อนสักหน่อย
ฟังฟังนะตอนเนี้ยรถหมื่นห้าไปไล่เคส
ไม่ได้ใช้เลยเลย
แล้วตอนเนี้ยคนที่แบบเป็นรถโง่ๆกลางๆอ่ะมาหน้าคุก
โอ้โหนี่ก็จะไม่ต้องแบ่งแยกอย่างนั้นนะ
มีใครเอาอุ้มแทนกูปะขอโทษครับ
มา
กูเคลียร์ห้าศูนย์เกียร์ที่อุ้มนาน
มามาเอาห้าศูนย์มาอุ้มดิ
กูอยู่
ไปจอดรถดักหลังโรงพยาบาลคนนึงด้วย
กูอยู่ไหนกัน
ผมดักเองของโรงพยาบาล
ไอ้ทุกคน
อยู่เลเบลบน
ถ้าเป็นถ้าเป็นคนโดนคนโดนอุ้มอ่ะ
ตอนนี้จะเข้าบ้านคนรวยดิ
เอ๊ะอุ้ยโดนอุ้มเฮ้ยเราโดนอุ้มสองเคสนะเนี่ย
โอลิเฟอร์นะโอลิเฟอร์นะโอลิเฟอร์นะ
สองเคสเหรอพี่
ใช่เพราะว่าเพื่อนเพิ่งกดเมื่อกี้แล้วกด
ไล่ง่ายอยู่นะอันนี้ไล่ง่าย
โอเคนะอันนี้เขาโค
เจอเคสเพื่อนอยู่เขาโอเคนฮอไล่อยู่
ฮัลโหลพี่ขอใช้วอลนะขอใช้วอลนะอีกห้านาที ทีลุงจะออก
ขาวมันปะกูเจอเคสมันอะ
ลุงออกไปไหนวะ
ไม่ไม่ไม่มึงขี่ไปก่อน
จากตู้ออกจากตู้
เฮ้ยขอถามหน่อยใครโดนไล่อยู่ตรงแลนเขียวอ่ะ
ผม
โอเค
ฮัลโหลครับตอนนี้ขออนุญาตฮอนะครับตอนนี้มีฮออยู่หน้าคุกหนึ่ง
นาทีจอน
ไม่เพิ่งห่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถแรงอ่ะไอ้รถแรงที่ไม่ได้อุ้มหมามามานี่ไงเขาโคเคนดิ
ฮัลโหลใคร
ส้มเดี๋ยวกูขับทะลุ
ไม่พี่ไม่ไม่ฟังนะคือไอ้ตรงเขาขออนุญาตก่อนไอ้เขาโคเคนอ่ะมันมีฮอไล่ตามแล้วใช่ไหมหนึ่งคันถูกไหมไอ้หนึ่งลำถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ฮอไล่อยู่แค่ลำลำเดียวไม่มีรถตำรวจเนาะ
แค่แค่เฟอร์แค่เฟอร์ก็โอเคแล้วพี่เพราะตอนนี้ฮอ
ก็ก็รถแรงไงก็รถแรงไงก็มาดิ
ใช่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 แต่ว่าแบบอย่าอย่าไปเติมเยอะ
ตอนหน่อยเฟอร์ใครหลุดเฟอร์ใครหลุด
มันหลุดตั้งแต่ไฟแรกเลย
ที่ขับตามนี่ใครอ่ะ
หลุดแล้ว
ไอ้ส้มจะไปไหนต่อส้ม
ตอนนี้กูอยู่ร้านกิจเพื่อน
แล้วก็ตอนนี้ใครใครที่ถือเคสอ่ะฟังนะใครจะให้ตัน
มันเกมมันเกมหนึ่งนะมันเกมหนึ่งนะ
มันเกมหนึ่งนะติด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่นะ
กูอยู่ร้านกิจไอ้แก้นว่าไง
ไม่มึงจะอุ้มใช่ไหมหรือไง
ฮัลโหลแป๊บนึงใครว่าใครว่างรับส่งเบอร์มาเก้าเก้าหน่อย
ถ้ามึงไม่อุ้มเดี๋ยวกูจะไปเรียนให้
เสนอตัวคนนึง
ไอ้หนูออกมาแล้วเด้อ
พี่ไปรับพี่รับเองพี่รับเอง
ไป
นี่โรดี้ตามอยู่แถวไหนโรดี้โรดี้ตามแถวไหน
เออตรงช่อง
ไม่ไม่ไม่
ช่องโดดร่มเลย
อาศูนย์
จีทีดำใครอุ้มจีทีดำใครอุ้ม
ไอ้ใครใคร
กูลองไปกูลองไปมึงใจเย็นดิ
อุ้มไป
มึงมานี่ได้ไหมหอหอดูดาวได้ไหมสภา
แล้วพี่หลอดไปแล้วพี่หลอดไปแล้ว
แป๊บนึงพี่จ่อยยังไม่ออกแต่แต่มันออกกันละมันออกกันละ
อ๋อหมายหมายถึงถ้าออกแล้วส่งจีมา
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ